ปัญหาเพื่อนบ้านบ้านติดกันเลยปรากฏว่ามีการเอามีดมาจี้คอเจ้าของบ้านที่เขาเป็นผู้เสียหาย
อืม
บอกว่าเถียงกันเรื่องที่จอดรถกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้เปิดกล้องเลยฮะ
เป็นอะไรวะบ้านกลับบ้าน กลับบ้านไปเลย
คุณผู้ชมฮะลองดูตัวขยายที่เอามีดเข้าไปจี้คอตัวผู้ชายอ้วนๆเนี่ยฮะชื่อว่าอิทธิพลเอามีดเนี่ยไปจี้คอฝ่ายของเพื่อนบ้านเขาซึ่งเพื่อนบ้านเองก็กลัวฮะเนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าตัวบอกโอ้โหแค่เถียงกันเรื่องที่จอดรถแล้วจู่ๆเอามีดเข้ามาอุกอาจขนาดนี้ทราบชื่อแล้วนะฮะพฤติการของสองคนนี้ฮะตัวของผู้ชายอ้วนเนี่ยชื่ออิทธิพลเป็นคนก่อเหตุตำรวจจับแล้วแล้วก็อุ๋มฮะอีกคนนึงซึ่งเบื้องต้นเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกมีดจี้คอเพราะมีปากเสียงกันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบวันนี้เราไปเจอตัวคุณอุ๋มด้วยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกเหตุการณ์เนี่ยตามคลิปมันเกิดขึ้นเมื่อช่วงสงกรานต์บ้านข้างๆก็คือบ้านของอิทธิพลเขามีญาติมาเยอะเสร็จแล้วก็จอดรถล้ำมาถึงที่หน้าบ้านตอนนั้นเนี่ยจู่ๆตัวฝ่ายคู่กรณีก็บุกมาที่บ้านเขาเหมือนไม่พอใจเรื่องของการที่บอกว่าไปเตือนเรื่องที่จอดรถปรากฏว่าเขาก็เอามีดมาแล้วจี้คอฉันเลยตกใจมากโชคดีที่มันไม่แทงเข้ามาถ้าแทงเนี่ยอาจจะตายได้ฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เคยไปมีปัญหาหรือไปยุ่งไปโวยวายที่ไหนกับใครเลยค่ะเอ่อเคยมีครั้งหนึ่งมีปัญหาเหมือนคล้ายๆเรื่องเรื่องเขาวนรถมาใกล้ๆรถเราเหมือนจะเฉี่ยวอะไรเงี้ยแต่ครั้งนั้นจบไปแล้วค่ะตอนนั้นคุณแม่เขายังอยู่นะคะคุณแม่ก็เหมือนได้ได้มาเคลียร์กับเราเราก็ไม่ได้แบบแจ้งความหรือว่าเอาเรื่องอะไรค่ะ
นานหรือยัง
เอ่อประมาณปลายปีค่ะแต่ว่าเอ่อเมื่อประมาณเดือนก่อนนี้ค่ะเหมือนเขาจะเมาแล้วก็ มีการทำฝั่งกำแพงบ้านเราเนี่ยร้าวขึ้นมาแต่ทีเนี้ยด้านผู้ปกครองพี่ชายเขาเนี่ยได้ได้ซ่อมให้เราเราก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรค่ะอืมก่อนก่อนหน้านี้ก็จะมีคุณแม่เขาคอยปามอยู่อะค่ะตอนนี้เหมือนเขาก็อยู่คนเดียวกับลูกชายตัวเล็กอะค่ะ ก็ก็ไม่มีใครเอาอยู่อะค่ะไม่มีใครห้ามได้แล้ว
เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตจริงไหมครับ
คิดว่า คิด
ยืนยันนะบอกว่าไม่ได้เดินไปด่าหรือไปต่อว่าเขาเลยจู่ๆเนี่ยเขาก็บุกเข้ามาแล้วเอามีดมาจี้คอมาพร้อมกับญาติๆฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ส่วนนายอิทธิพลคนก่อเหตุด้วยความที่บ้านอยู่ใกล้กัน
ล่าสุด
เราก็ถามทั้งสองฝ่ายนะคะ เขายอมรับค่ะว่าวันเกิดเรื่องคนในคลิปนั่นน่ะในภาพวงจรปิดเป็นเขาจริงๆ แต่ไม่ได้เอามีดจี้ แค่เอามีดไปอังไว้ที่คอ
อ๋อ
แล้วก็ถามว่าจะหยุดไหม จะหยุดไหม พี่จะหยุดทำแบบนี้ไหม พี่จะได้กลัว เราจะได้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน เอ้า เอามีดอังคอ ไม่ได้จี้นะ เอาไว้อังคอเฉยๆ
โอ้โห
ทีนี้มันมีประเด็นค่ะว่า ทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยเขาระบุว่าจะไปเอาเรื่อง แต่ทางฝั่งนั้นอ้างว่าป่วยจิตเวช ก็ถามประเด็นนี้เหมือนกันนะคะว่าป่วยจริงไหม เจ้าตัวยอมรับค่ะว่าเคยรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา เพราะว่าในอดีตติดยาเสพติดเคยมีประวัติจุดไฟเผาบ้าน ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เกเรทั้งเรื่องยาแล้วก็เรื่องสิ่งมึนเมา ลองฟังดูค่ะ
มีแค่นี้แล้วก็เข้าบ้านแล้วนะ
อืม อืมอืม
แต่แค่รถถอยลงมาเนี่ย
อ
ถูกืปะ
ม ครับ
อ่า ถูกปะ
อ๋อ
ทำไมต้องด่าเรา
อืม
ถูกปะ
ครับ
พี่ก็งง
ก็คือเรามีรถจอดอยู่หน้าบ้าน
อ่า เออเรื่องแค่ ขี้หมาแต่ปัญหาเรามีทุกวัน
อืม
อ่า
คือเขาเขาก็มาบอกเราทุกวันว่าเอ้ยรถจอด
ถูกปะ อ่า ถูกปะแล้วข้างบ้าน คนไทยทะเลาะกันเอง
อืม
ถูกไหมมันก็นี่ผมกั้นเลย
ครับ
บ้านใครบ้านมันแต่ของอะไรผมก็ซื้อ
อ๋อนี่ก็ อ๋อคือคืออย่างเหล็กตรงนี้พี่
ถูกปะ เมื่อมันมันปัญหา
อืม
ถูกปะเออ
พอเหล็กเราก็กั้นไว้เราก็ไม่จอดรถเกินใช่ไหม
ถูกไหม แต่เขาเป็นผู้หญิงพี่ต้องการเฮ้ยจบจบได้ไหม จบได้ไหม
อืมเขามาลบเล้าเราใช่ไหมพี่
อ่า เพราะว่าปัญหาพี่ก็เยอะ
อืม
นี่ผมบอกตรงอ่ะ ติเรื่องของเรื่องมันไม่มีอะไรมันน่าจะจบแล้วเข้าใจปะ
อื มอืม
เขาทำตัวเป็นเขาใหญ่อันนี้เอง
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ